นิทานเรื่องมหัศจรรย์แห่งความดี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ น้ำฝน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เธอเป็นเด็กที่จิตใจดีงามและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ น้ำฝนมักจะแบ่งปันสิ่งของต่างๆกับเพื่อนๆ และช่วยเหลือคนยากจนเสมออยู่มาวันหนึ่งน้ำฝนเดินเล่นในป่าลึก เธอได้พบกับแม่หมีตัวหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ น้ำฝนจึงเข้าไปถามแม่หมีว่าเกิดอะไรขึ้น แม่หมีบอกว่าลูกหมีของเธอหลงทางไป น้ำฝนจึงอาสาช่วยตามหาลูกหมีของแม่หมี น้ำฝนเดินตามร่องรอยของลูกหมีไปเรื่อยๆจนมาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เธอเห็นลูกหมีตัวน้อยนอนหลับอยู่ภายในถ้ำ น้ำฝนจึงค่อยๆเข้าไปปลุกลูกหมีให้ตื่นลูกหมีเห็นแม่หมีก็ดีใจมาก ต่างก็กอดกันด้วยความดีใจแม่หมีขอบคุณน้ำฝนที่ช่วยตามหาลูกหมีของเธอ น้ำฝนก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือแม่หมีและลูกหมี หลังจากนั้นน้ำฝนก็มักจะไปเยี่ยมแม่หมีและลูกหมีบ่อยๆ ทั้งสองครอบครัวก็กลายเป็นเพื่อนกัน น้ำฝนมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นและเธอก็เชื่อว่าความดีงามจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันหนึ่งน้ำฝนกำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียน เธอเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ น้ำฝนจึงเข้าไปถามชายแก่ว่าเกิดอะไรขึ้น ชายแก่บอกว่าเขาหลงทางและไม่มีเงินกลับบ้านน้ำฝนจึงอาสาพาชายแก่กลับบ้านน้ำฝนพาชายแก่เดินลัดเลาะไปตามทางจนมาถึงหมู่บ้าน ชายแก่ขอบคุณน้ำฝนที่ช่วยพาเขากลับบ้าน น้ำฝนก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือชายแก่ หลังจากนั้นน้ำฝนก็มักจะไปเยี่ยมชายแก่บ่อยๆ ชายแก่ก็รู้สึกขอบคุณน้ำฝนมาก เขาบอกว่าน้ำฝนเป็นเด็กที่จิตใจดีงามและเขาโชคดีที่ได้รู้จักกับน้ำฝน น้ำฝนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เธอกลายเป็นคนดีและมีชื่อเสียงในด้านความดีงามของเธอ เธอมักจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ และเธอก็เชื่อว่าความดีงามจะเปลี่ยนแปลงโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความดีงามเป็นสิ่งที่มีค่าและสามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้ จงทำดีกับผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และคุณก็จะพบกับสิ่งดีๆในชีวิต